อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับนานามารุนะคะอ่ะเดี๋ยวสักครู่นึง วันนี้เนี่ยนานามารุจะมาสอนเพื่อนๆสร้างบ้านนะคะ อ่าตอนนี้เนี่ยนานามารุได้ ไปเปลี่ยน skin มาแล้วอ่าเดี๋ยวให้ดูในด้านหลังนะคะ ไม่มีปรับแต่งอะไรมานิดหน่อยอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนสร้างบ้านสไตล์แบบ เอาง่ายๆละกันนะคะสำหรับการอยู่คนเดียวประมาณนี้ เราจะใช้ของตามนี้เลย อ่า ชึบ อ่ะเดี๋ยวเรามาวางโครงบ้านนั่นก่อน สแลบสแลบลืมไปอยู่นี่ อ่าตรงนี้ โอเค ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะคะ เดี๋ยวนะ ก็สร้างตามนี้ได้เลยนะคะ อ๋อ รู้ละทำไง นี่ ลืมไป ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆนะคะ โอเค เราวางได้นิดนึงแล้วนะ ส่วนไอ้ตรงข้างในเนี่ย เพื่อนๆจะใช้เป็นสแลบแบบสแลบวางอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่เราจะชอบใช้ไม้โอ๊กมากกว่านะ มันจะได้ดูไม่น่าเกินไป อ่ะ ตอนนี้ก็วางไปก่อนนะคะ โอเค อย่างนี้ แล้วก็ใช้เป็นไม้โอ๊กค่ะ วางไป นี่ ตรงนี้ด้วย อ่า มันจะมีเป็นส่วนของหน้าบ้าน แล้วก็ข้างในบ้านกันนะคะ ส่วนของหน้าบ้านก็คงจะเอาประมาณถึงตรงนี้ละกันเนาะ เอาสักประมาณตรงนี้ดีกว่า ให้วางไปเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะกะระยะห่างจากระหว่างตรงนี้จนถึง ตรงนี้ก็ได้ ก็อาจจะเปลี่ยนไม้ที่ยังไม่ได้แปรรูปมาวางตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆได้เลย อ่า ตรงนี้ด้วย ชึบ อย่างนี้ แล้วก็ใช้เป็นรั้วค่ะวางตรงนี้ โอเค ต่อไป อันนี้เป็นสไตล์ง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ทำได้ง่ายๆเลย โอเค ต่อไป แล้วก็วางตรงนี้นะคะ ชึบ โอเค เพื่อจะทำแบบภายในบ้านนะคะ อาจจะยาวเกินไปหรือเปล่าประมาณนั้นนะ คือมันอยู่ที่เราด้วยว่าเราต้องการจะให้ใหญ่ประมาณไหนอะไรยังไงนะคะ อาจจะลดมาอีกสักนิดนึงก็ได้เนาะ บางทีอาจจะใหญ่เกินไปอ่ะ อ่ะ วางผิด ไม่เป็นไร ชึบ ก็ค่อยๆวางไปนะคะ อ่ะ คราวนี้ได้ละ เดี๋ยวอีกนิดหน่อย วางสักสามเลยแล้วกันเนาะ อ๋อ ตรงนี้ถ้าเป็นหนึ่งก็โอเค ตรงนี้จะเป็นสาม สูงสามบล็อกนะคะ กว้างก็จะเป็นกว้างสามบล็อก นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ชึบ ชึบ นี่เลย คืออันนี้เนี่ยเราสร้างให้เพื่อนๆแบบบางทีเพื่อนๆก็อยากจะเอาไปปรับเปลี่ยนแก้ใหม่อะไรประมาณนั้นในสไตล์ของเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถไปแก้กันได้นะ ทำในสไตล์ของเพื่อนๆได้เลยค่ะตรงนี้เราคิดว่าไม่ต้องวางก็ได้นะ หลังบ้าน ชึบ ได้แล้ว อ่า วางตรงนี้เพิ่มอีกสักหน่อย วางเสาต่ำเกินไป ข้อมูลบางอย่างที่เราแบบว่าบอกวางตรงนั้นตรงนี้อาจจะไม่ ไม่ได้ครบสมบูรณ์แบบอะไรก็เพื่อนๆก็ลองไปรีเพย์กดดูแล้วก็ลองทำตามเอานะคะ อ่า วางหลังคาเสร็จแล้ว ต่อไปใช้เป็นบันไดค่ะ วางรอบนอก <coughs> ชุบ แล้วก็ใช้เป็นสแลบนะคะ วางลงไป ตึ๊บ เป็นอย่างนี้เลย โอเค เราสร้างข้างใน โอเคเรียบร้อยแล้วเนาะ คราวนี้มาอยู่ข้างล่าง ข้างหน้ากันบ้าง ข้างหน้าบ้านนะคะ ใช้เป็นสแลบวางอย่างนี้เลยค่ะ โอเค แล้วก็ใช้เป็นบันไดตามเดิม มาตรงนี้ เอ๊ะ นี่ ตรงนี้สิ นี่ อ่ะ เอาแค่นี้ก็พอ อ่ะ เรียบร้อย โอเค กำลังพอดีนะคะ อ่า วางให้รอบๆด้านเลยนะคะ กระต๊อบเล็กๆเลย โอเค เรียบร้อยแล้ว หน้าบ้านอะไรก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ ต่อไป ข้างในบ้านแล้วก็รอบนอกนะคะ ให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น กระจกค่ะ เพื่อนๆก็สามารถใช้เป็นกระจกหลากสีได้เลยเนาะ นี่ อ่ะ เตียง เราใช้กรอบโชว์อันนี้ด้วยดีกว่า อ่า กระถาง จะมีเป็นชุดอะไรประมาณนี้ และสามสิ่งนี้เราคิดว่าคงจะขาดไม่ได้นะคะ เพื่อจะให้ดูเป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบนะคะ ชึบ อ่า เตียง เอาตรงนี้ละกัน นี้ ไม่เอาใกล้เกิน อ่า ตรงนี้แหละ โอเค นี่เรียบร้อย นี่เลย เสร็จแล้ว เหลือแค่ตกแต่งอีกนิดหน่อย ตรงนี้ อยู่ในหวะ เราจะลองใช้ดูนะคะ ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะ ปึ๊บ create map เคยนี้เคยไปเห็นเขาทำกันมาเนาะ โอ้ไม่ได้อะ ไม่เป็นไร ใช้เป็นรูปที่แบบ ใช้เป็นสิ่งของที่เราเอาไปวางไว้ข้างในแล้วมันดูเท่ๆนะคะ อาจจะเป็นดาบพงดาบเพชรประมาณนั้น เนาะ เอ งั้นใช้เป็นดาบละกัน อ้าว เออ อย่างนี้เลย ตรงนี้ ปั๊บ โอเคนะคะ นี่ได้มาอย่างนี้เลย อ้อ ลืมไปเลย เมื่อกี้เรามีตรงนี้ด้วยนี่หว่า อ่า อีกอย่างหนึ่ง ใช้สีชมพูแล้วกัน อ่า เราจะใช้เป็น อ่า ตรงนี้แหละ เป็นไรหรอก นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าบ้านอีกนิดเดียว อ่า นี่แล้วกัน ชึบ รอบๆบ้านด้วยนะคะ ที่เพื่อจะให้ดูไม่มืดเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาปรับวิวทิวทัศน์กัน อ่า นี่ สามสิ่งนี้กำลังดีเลย ปึ๊บ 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 รอบๆบ้านเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ใช้เป็นต้นกล้าโอ๊ก หนึ่ง สอง สาม โอ้ ได้แล้ว มันก็จะได้เป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ ชุบ โอเค นี่เลย เดี๋ยวปักดอกไม้อะไรไปสักนิดสักหน่อย จะได้ดูสวยงาม เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ ตอนนี้เนี่ย เราก็ได้สร้างบ้านเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ไอชื่อที่เห็นอันนั้นเนี่ย เราใช้เป็นชื่อของพี่นะคะ ทำเซตหรือเซตทำวะ อ่ะ โอเค ทำเซตศูนย์ ได้แล้ว ขาดอะไรไปอย่างหนึ่งหรือเปล่า อ่านี่ประตูปุ๊บเรียบร้อย คราวนี้นะคะเราก็ได้สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อย เป็นบ้านสไตล์ง่ายๆนะคะสำหรับคนที่เล่นใน Survival เลยโดยเฉพาะ อ่า ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบก็กดไลค์ชอบมากๆก็กดซับนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของ Warrior Gaming ค่ะอ่าทั้งนั้นสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เย้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ